สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ Boomer Madcaster นะครับผม ก็ประจำที่ประจำที่ โอเค ก็วันนี้เราก็จะมาแข่งขันกันนะครับผม ชิงเงินครับชิงเงิน ไม่บอกครับชิงเงินอะไรนะครับผม ก็มีกฎอยู่ว่าห้ามทุบบล็อกห้ามทำอะไรทั้งนั้นนะครับผมสองมองอะไรให้ดีๆนะครับ จะมีขนแกะอยู่นะครับช่วยเป็น ปริศนาให้เรานะครับผมรู้คนเดียว แล้วผมก็จำไม่ได้ด้วย อย่าเพิ่งเปิด โอเคครับ เอายัง อ่ะหนึ่งสองไป อ๋อยังเร็วยังเร็ว
วิ่ง KFC แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
เราจะเจอ skeleton ไหม
ทำไมพี่หวานเจอกับผม
นั่นแหละลุยเข้าไปนั่นแหละ
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเรายังเหลือเนื้ออาหารอยู่
เช้า
เย่ฝนหยุด เค วิ่งสะดวกหน่อยแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเราว่าเราอยู่ที่อื่นเดียวเค โอเค ไม่มีใครเห็นเรา แล้วมันจะมีที่หนึ่งนะ ที่มันมีสี่รูให้ ว่าจะเอารูไหนอะ
หนูขี้โกง
มันจะมีทางเปิดประตูด้วยอะนั่นแหละ ให้เปิดแล้วปิดด้วยนะ แม้จะอยู่ข้างล่างก็แล้ว เพราะว่ามันปิดถึง
เชื่อ
น้องไม่รู้แล้วว่าทางไหนมั่ง
โอเคครับ ก็ตอนนี้ให้คุณบ้านนำไปก่อนครับผม เดี๋ยวก็จำไม่ได้เอง อย่าลืมนะ มองขนแกะให้ดีๆนะ ครับ วาไรตี้ โห น้องเมย์ห่างมากอะ
น้องเมย์ทิ้งขนมปัง
เอาก็ตัวมัน
เก็บไปอย่างบาส
ไม่เป็นไร ลองนี่สิ
เผื่อตก
ซิต้า Pearly White UV
น้องเมย์มาเก็บด้วยนะ พี่ยังไม่ได้เก็บเหมือนกันขนมปัง
ดูกระจ่างใส
อยู่ตรงที่น้องเมย์ตาย
และ UVB ผิวสวยใสออร่าจับนะเธอ
เก็บนะ
ซิตราเพื่อผิวเนียนนุ่มดูเปล่งออร่า
ผมเป็นเนื้อหมูครับ คุณบาสเนื้อวัวครับส่วนน้องเมย์ขนมปังครับ
แล้วน้องเมย์ก็มีเนื้อวัวด้วย
โอ้ก็เอาที่มันไอ้นี่เลยสิ
เมื่อกี้น้องเมย์ค้าวัว
เหรียญเฉลิมพระเกียรติ 88
อยู่ห่างกันจริงอะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เงินแท้ 99.99% ส่งตรงมาจากโรงกษาปณ์แห่งประเทศ
เดท โอเคครับผมที่สาม
นำขึ้นทูลเกล้าถวาย
จะให้ผมตามไปใหม่ก็ตามไปได้
สวยงามมาก
แล้วคุณผู้ชมจะดู
เดี๋ยวก็รู้โถ
99% เหรียญโลหะผสมและพิเศษรวมเหรียญที่ระลึก
88 พรรษาพ่อของแผ่นดิน
ทั้งนุ่มทั้งหอมฟุ้งเกินคาด
โอ้
ซอฟนาโนเทค
เดท
เอาตามมาได้นะ ตามมาได้นะ รู้ได้ไง ไม่แน่ ถ้าตามทันอ่ะ
ไม่ตาม
แต่น้องเมย์ไม่ตามน้องเมย์ยอมเอาที่สาม เท่ากับน้องเมย์คืนทุนไปเลย ไอ้ตรงเนี้ย ระวังเฮ้อะระวังเฮ้อะ ตกก็รู้เรื่องแหละ ก็ไปดิ
เปิดประตู แล้วเปิดประตูไปเจออะไร
เปิดประตูไว้อะ
แล้วตายไหม
ก็ต้องลงไปก่อนถึงจะเปิดได้อะ
แล้วคุณลงไปขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ ก็ต้องหาทางขึ้นนะ
กลิ่นเนี่ยหอมพอๆกับน้ำหอมเคาน์เตอร์เลยนะแต่ราคาเบาๆแค่
อันนี้แล้วกัน
90 บาทเท่านั้นเอง
แต่ถ้ามันถูกทางมันจะมีบันไดลิงให้
หอมหอมเนาะนะคะอันนี้ก็จะมีหลัก
แสดงว่าคุณลืมดูขนแกะแหละ
และที่สำคัญเลยนะคะวิธีการฉีดน้ำหอม
ดูขนแกะ
ขนแกะมีปริศนาเว้ย
ที่จะทำให้กลิ่นเนี่ยติดทนนานนะคะก็คือฉีดตามข้อพับตามข้อมือตามข้อ
มันไม่รู้เรื่องงงอะ
เดี๋ยวรอให้ไปถึงก่อน เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่แถวไหน
นะคะคุณผู้ชมคะติ่งหูก็ได้นะคะบริเวณเหล่านี้เนี่ยจะทำให้กลิ่นติดทนนานกว่าส่วนอื่นๆนี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลย ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมมีกระเป๋าถือกระเป๋าเครื่อง
ปิดประตูด้วยนะ
กระเป๋าสะพายนะคะของใช้ส่วนตัวเนี่ยฉีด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 
เอาลงมาแล้วเหรอ
ทำให้หอมติดเหมือนกัน
มีทางออกอยู่
และนะคะในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะยังมีตัวอื่นที่น่าสนใจนะไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำแป้งโลชั่นโรลออนครบเซตเลยกลิ่นหอมและหอม
แป๊บนึง ลงก่อน โอเค
ทุกกลิ่นเลย
แป๊บนึงนะครับผมนู่นทางนู้น
ถ้าเราใช้กลิ่นเดียวกันตั้งแต่อาบน้ำทาโลชั่นทาแป้งฉีดโคโลนนี่ก็ดีเนาะหอมทั้งวันเลยนะคุณผู้ชมนะ
จริงจริงจริง ใช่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  ค่ะ
หาซื้อได้แล้วค่ะทั้งที่
โอเค
Big C Home Fresh Mart นะคะ
อืม
The Mall นะคะห้างโตคิวค่ะคุณแม่สยามพารากอนนะคะร้านเจเล้งและร้านค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ไปไหนทางดีๆก็มี
ค่ะ
รวมตอนนี้นะคะ The Mall เนี่ยรู้สึกจะมีโปรโมชั่นลดราคาสินค้า Enchanter ทุกชิ้นเลยนะคะ
มาใหม่ครับตอนนี้ขึ้นไปแล้วอ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเจลอาบน้ำแป้งโลชั่นโคโลนโรลออนมี
ก็มี
ผมก็กำลังขึ้นนะครับขึ้น
หมด
นะคะคุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้นะคะหรือ
เขาครับขึ้นเขา
ค่ะ
ว่าจะติดตามกิจกรรมข่าวสารข้อมูลของ Enchanter ได้เลยค่ะที่ Facebook ค่ะ Enchanter เว้นวรรค
ไหนมันก็เหมือนเดิมอ่ะ
Thailand หรือโทรไปที่ 026701755 ค่ะ
เหมือนเดิมเลย ก็มารูเดิมทำไมมีต้องสี่รู
วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะมนต์เสน่ห์ความหอมจาก Enchanter ค่ะ
มีรูนึงอะที่ถูก
ขอบคุณค่
งง
หอมฟุ้งทั้งส
ะ
<laughs>
ตูเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มีของดีๆอย่างเงี้ยให้เราได้ใช้เนี่ยเราก็
จริงๆพี่มินก็ชอบกลิ่นนี้
หอมไงคนก็จะชอบอยู่ใกล้เนาะ
ใช่
เบรก
หอมจริงอ่าฮะเหรอ
ก่อนพี่มิตร ก่อนที่จะหอมกันต่อวันนี้
แหม อะไรหอมหลายกลิ่น
เราอยากแจกเสื้อคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมต้องช่วยทำการบ้านนิดหนึ่ง
โอเคครับก็ตอนนี้ก็กำลังลงครับผม
ยังไง
อย่าคิดลึกสิ
ยังไง
เพื่อไม่ให้คุณผู้ชมนะ
การบ้านคือ
การบ้านคือยังไงพี่ตาไหน
ครับโอ้ยเกือบตาย
ช่วยกันคิดหน่อยนะคะว่าถ้าสมมุติว่า
เล่าสิ เออ
VJ ต่อ
เสียใจนะครับผม
และ VJ มี
เออ
จะไปประกวดร้องเพลง
อ๋อ
ต้องร้องเพลงนี้เลยนะ
อืม
ขออนุญาตแป๊บนึงนะครับผม
ว่าถ้าคิดเพลงให้ลองดูว่าโอ้ร้องเพลงอะไรแล้วแบบเนี่ยรับรองเลิศมากเหมาะมาก
ต้องทุบหน่อยนึง
ใช่ใช่
หลายคนก็คิดว่าหน้าตา
ใช่
ขอไปตายนอ
แบบเรา
ก็ต้องร้องเพลง
กราง
สวยๆแบบเรา
ให้เหมาะกับตัวเรา
สวยมากๆล้นมากๆเลิศ
พูดคิดถึง
อ้าวได้แล้วเหรออันนึง
มากๆเกินมาก
คือถ้าเป็นพี่ต๊อเนี่ยพี่ต๊อถ้าพี่ต๊อคิดให้พี่มินใช่ไหมพี่ต๊อก็จะคิดว่า
ๆเออ
VJ มีนเนี่ยจะต้องเป็นเพลง
บอก ให้ไหน
ทองท่วมหัวหรือใหญ่ท่วมหัวไม่มีผัวก็ได้ว่าพี่มินแบบโอเค
ไม่มีผัวก็ได้
เออมันอยู่ตรงนี้เนี่ยที่คุณลอดอุโมงค์มาล่าสุดอะ
เนี่ย
แถวๆนั้นอะมีขนแกะ
เพราะว่าพี่มินโสดพอดีพี่ไม่โอเค
ใช่
แต่คุณต้องตายก่อนเอ้ยต้องลงไปก่อนเพื่อได้ไปเริ่มใหม่เดี๋ยวผมจำก่อน
ใช่ โสด ถ้าอย่างพี่ต๊อเหรอ
ร้องเพลงที่
พี่ต๊อก็ต้อง
น่ารัก
เพราะอะไร
นิดนึง
สดใส
นี่ครับตรงนี้เลยครับผม
แน่แน่แน่
1 3 4
เหมาะ
โอเคไหม
งงมาก
เหมาะเหมาะคุณผู้ชม
1 2
เพราะพี่ต๊อจะงูงี้งู
ล่ะคิดยังไง
1 3
งี้
คิดออกไหมนะคะส่งมาบอกหน่อยนะคะ 4747700แจกเสื้อนะ
4 4 2 3โอเค
นะ
ไม่แพ้แน่นอนครับผม
ก็ไม่รู้
พรุ่งนี้แจกเพลง
<laughs> ก็บอกเนี่ยหยุดหยุดหยุด
อะไร
หันไปตรงเขาที่คุณผ่านมา
สงสัยคุณผู้ชมจะมอบให้ใครสักคนหนึ่งจัดเลยค่ะ
ฮะ
ขอเป็นแฟนได้บอน้องอ้นต้นแบบ
ตรงนู้นอะมีขนแกะอยู่แดงๆขาวๆอะ
ค่ะ
แล้ว
นั่นแหละมี
ได้
เป็นทางบอก
ขอมาก็ได
เออ
้
ยังก็ยังไม่
1 3โว้วตก
สนับสนุนโดย Enchanter เผยมวลความงามแห่งธรรมชาติ
เอาแล้วกูออกมาทำไม โอ้
บุษบาวาไรตี้
ครับก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมเป็นมารุนอาสยามครับ สวัสดีครับผมอาสยามครับผม วันนี้เราสามคนนะครับจะมาลองเพลง featuring กันนะครับผมกับงานเพลงที่มีชื่อว่าขอเป็นแฟนได้บอครับร็อกต้นต้นอาสยามครับ
สี่สี่โอเคครับเหลืออีกสองอันนะครับ
พวกกูเบื่อมาก
สอง โอเคครับเหลืออันสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับผ่านมาแล้ว เห็นยังครับต้องไปดูใกล้ๆ เห็นยังเห็นยัง เห็นยังอ้าที่หนึ่งครับว่าโอ้ย ไปพี่ล้างไปพี่ล้างไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเข้าให้ดี
แล้วก็อยาก
โอเคครับเป็นที่เรียบร้อย บอกแล้วต้องดูขนแกะให้ดีๆ
แล้วกูไปรู้ไหมมันอยู่ตรงไหน
โอเคผมก็ที่หนึ่งนะครับคุณบาสที่สองนะครับแล้วก็น้องเมย์นะครับที่สามนะครับผมก็ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะที่ติดตามเรามาตลอดนะครับอย่าลืมนะครับไปกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็กดแชร์เราด้วยนะครับจะบอกกดติดตามแล้วนะครับผม <laughs> ก็เอาบาสผ่านแล้วเชย เนี่ยอยู่นั้นอะ <laughs> โอเคครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอบคุณครับอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆแล้วก็กดไลค์คลิปเก่าๆด้วยแชร์ด้วยนะโอเคขอบคุณครับผมไปละบาย